สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ แรงกินแรงกันเนาะมื้อนี้ครับ ครับผมครับผมมากินข้าวแลงนำกัน กะ หลายอย่างครับมื้อนี้แซ่บๆนำกัน กล่องชัดนะครับกล่องชัดเนาะ ในต้มไก่พี่น้องเอ้ย ในต้มไก่ ไก่บ้านย่างครับนำกัน ผมก็ได้เห็ดโคนนะผมปิ้งเอาเนาะ เห็ดโคนปิ้งเอากับตำ บักหุ่งครับตำบักหุ่ง แซ่บๆกับ ได้แมงกีซ้อนมามื้อเช้านี่ครับ ไปขายของ ได้แมงกีซ้อนมานำจักแมงกีซ้อนมาเนาะ อ่ะ มาเลยครับเด้อมากินนำกันแลงแล้วกินได้ ว้าว พี่โยจ้าอ่ะให้พี่โยก่อนขานี้ มา น้องทองเอาไหมนี่ น้องทองกินข้าวไหมวันนี้ น้องทองกินหรือยังแม่ ฮะ มากินแลงนำกันครับค่ำแล้วกินได้ เขาได้เพชรแล้วครับ สดต้มไก่ บ้านใส่ใบมะขามอ่อนจักบาทก่อนนะ โอ้ จวด จวดขนาดครับ เอาหน้าเอิกกันไหมลูก เอาไผ่ว่างเขามาเบิ่งมากินนำกันนะครับเนอะ ครับแมงกีซ้อน บ่ได้ครับ โควิดช่วงนี้ อยากให้มานะดูนั่นนะอยากให้มา แต่นะคง เขายังไม่ให้ใกล้ชิดกันนะครับ อยากให้มาดูนั่นนะ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ เดี๋ยวให้ มันราบรื่นกว่านี้ก่อน เดี๋ยวมากินด้วยกัน กินไลฟ์ด้วยกันเลยกับโดนัทอ่ะ
อืม มันไม่ใช่อาจารย์
ต้มไก่ฮ้อนๆครับ ใส่กับไก่ย่าง ตำบักหุ่ง <laughs> มีกาแฟบ่ครับเพิ่นว่า <laughs> แชร์ผมแหน่ ฝากเข้าไปติดตามในช่องยูทูบให้ผมนำแหน่เด้อ